เด็กๆเรามาดูต่อข้อสิบแปดนะครับกำหนดแบบรูป สาม หก สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเจ็ด อ่ะลองดู สาม หก สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ให้เรารับรู้ไว้ว่าตัวแรกเรียกว่าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าโอเคป่ะ คราวนี้เรามองโครงสร้างของแต่ละตัวก่อน สามไปหกเนี่ยมันบวกสาม หกไปสิบเอ็ดบวกห้า อันนี้เจ็ด อันนี้เก้าเออเราเห็นโครงสร้างของมันว่าบวกสาม ห้า เจ็ด เก้าอ่ะโอเค บวกสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าพี่ป๊อปมีต่อตัวถัดไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบดูคำถามก่อนละกันเขาถามจำนวนที่สิบหก น้อยกว่า จำนวนที่สามสิบ ไม่เคยทำเนี่ย จะทำเป็นไหมเนี่ย ต่อ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า เด็กๆมองตรงนี้มองตรงนี้ มองตรงนี้ ถ้าอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวนะ ตัวที่สี่ไปห้าเนี่ยบวกเก้า เก้าไปสิบก็บวกสิบเก้า เพราะฉะนั้น ถ้า สิบสี่ไปสิบห้า ก็ต้องเพิ่ม ยี่สิบเก้า ถูกปะ เนอะแล้วสิบห้าไปสิบหกเนี่ยเท่าไหร่ครับ สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ สิบเก้าไปยี่สิบ ก็ต้องเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เก้า สิบเก้าตรงนี้ก็ยี่สิบเก้าตรงนี้ก็ สามสิบเก้า ครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ไปยี่สิบห้าก็ต้องเพิ่ม สี่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ อ่ะตัวนี้ก็เพิ่ม นี่น้องๆดูใหม่นะเพิ่มเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้าและห้าสิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าความแตกต่างของตัวที่สิบหก ความแตกต่างของตัวที่สิบหก ไปถึงตัวที่สามสิบโจทย์เขาถามว่าตัวสิบหกเนี่ยน้อยกว่าตัวที่สามสิบเท่าไหร่ ครับน้อยกว่าตัวที่สามสิบเท่าไหร่ แปลว่าจากสิบหก ก็ต้องโดดไป สามสิบสาม แปลว่าความแตกต่างของสิบหกเนาะสิบหกอ่ะพอไปสิบเจ็ดมันโดดสามสิบสาม ใช่ป่ะสิบเจ็ดไปสิบแปดก็สามห้า สิบแปดไปสามเก้าก็สามเจ็ด แล้วก็สามเก้ารันไปเรื่อยๆครับมันก็คือความแตกต่างที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากสิบหกไปสิบเจ็ดมันเพิ่มสามสาม ถัดไปเพิ่มสามห้าเพิ่มสามเจ็ดเพิ่มสามเก้ารันไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายคือยี่สิบเก้าไปสามสิบคือเพิ่มไปห้าเก้า แปลว่าความแตกต่างของมันก็คือหมดเนี้ยครับ เนี่ยหมดเนี้ยบวกกัน หมดเลยอ่ะเด็กๆฟังใหม่ฟังใหม่นะก็คือหนึ่งไปสองมันเพิ่มสาม ถัดไปเพิ่มห้าเพิ่มเจ็ดเพิ่มเก้าใช่ไหม สมมุติว่าพี่ป๊อปอยากทราบว่าตัวที่ห้ากับตัวที่หนึ่งอ่ะต่างกันเท่าไหร่พี่ป๊อปก็ต้องดูว่ามันโดดสาม ห้า เจ็ด เก้าครับก็เอาสาม ห้า เจ็ด เก้ามาบวกกันหนูดูลองบวกเลขสามบวกเจ็ดเป็นสิบ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบกับสิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หนูดูสามกับยี่สิบเจ็ดก็ต่างกันยี่สิบสี่ก็มันในเมื่อมันโดดสาม ห้า เจ็ด เก้า เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวที่สิบหก เรารู้แล้วว่าตอนนี้อ๋อสี่ไปห้าเพิ่มเก้า เก้าไปสิบเพิ่มสิบเก้า สิบสี่ไปสิบห้าเพิ่มยี่สิบเก้าถัดไปเพิ่มสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้าถูกปะ เพราะฉะนั้นเราสตาร์ทที่ตัวที่สิบหก จากสิบห้าไปสิบหกเนี่ยมันเพิ่มสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็ต้องเพิ่มสามสิบสาม เพราะนั้นแปลว่าตั้งแต่สิบหกไปเรื่อยๆมันก็คือเพิ่มสามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเจ็ดรันไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือเพิ่มห้าสิบเก้าครับเขาถามว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่อุยข้อนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย สูตรก็คือต้น บวกปลาย คูณด้วยจำนวนตัว ครับแล้วก็หารด้วยสอง ครับ โอ้ ต้นบวกปลายคูณจำนวนหารด้วยสองตัวต้นก็คือสามสิบสาม ตัวปลายห้าสิบเก้า จำนวนตัวโอ้โห แอบโหดนะเนี่ย การหาจำนวนตัวนะครับจริงๆแล้วถ้าหนูโตขึ้นไปเป็นเด็กมัธยมปลายมันจะง่ายแต่ถ้าเป็นเด็กอย่างพวกหนูมันอาจจะต้องจำสูตรก่อนอะ ปลายลบต้น หารด้วยระยะห่าง แล้วบวกด้วยหนึ่ง โหดเนอะข้อนี้พี่ปอว่าก็เอาเรื่องนะ ปลายห้าเก้าต้นสามสามระยะห่างแต่ละตัวห่างกันสอง แล้วก็บวกหนึ่ง ห้าเก้าลบสามสามได้ยี่สิบหกส่วนสองได้สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่ตัวจริงไหมอ่ะถ้านับสาม สาม สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เอ็ด สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะสี่ เก้าแล้วนะห้า เอ็ด ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า สิบสี่ตัวโอเคก็ใช้สูตรครับต้นคือสาม สาม ปลายห้า เก้าจำนวนตัวสิบสี่ตัวแล้วหารด้วยสองตัวเลข ไปคิดเอานะพี่ป๊อปไม่ได้ซีเรียสตัวเลขซีเรียสกระบวนการนะครับโอเคเนาะก็พี่ป๊อปว่ายากอยู่นะยากอยู่ ยากอยู่ไปลองดูหลายๆรอบแล้วกันข้อเนี้ยเนาะ โอเค ไปต่อ